พีพีบิวกิ้นค่ะวันนี้มางาน
Amazing Thailand
เอ๊ะ
Thailand
Countdown
2024 นะครับที่ไอ
at
คอนสยามครับผม
ครับผม ยิ่งใหญ่อลังการครับ เป็นปีแรกที่มาด้วยกันด้วย
ครับ แล้วเคยมาคนเดียวก่อนเหรอ
เคยหลายงานละ
เขาเปิดเลย ปีนี้พิเศษมากเพราะว่าเวที360องศา
ครับผม
ครับผม
ก็ผมว่ามันก็เป็นความสนุกอีกแบบนึงนะสำหรับเวที360องศาจริงๆก็เป็น ครั้งแรกของผมด้วยที่พี่เคยขึ้นมาแล้วเวที360องศาผมว่ามันก็จะมี วิธีการหรือว่ามีพลังงานที่มันก็แตกต่างกันออกไปแต่ก็สนุกเต็มที่ครับ
ครับผม
เตรียมอะไรมาโชว์คู่กันเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไหมคะ
ได้ข่าวว่าที่นี่มีโดรนจำนวนมาก
อ่า
มีโดรนแล้ว
แล้วยังไง
เออ
เขาบอกเขาจะแปรรูปแบบสามมิติ
โอ้
มีพลุด้วย
จริงไหมเนี่ย
เยอะมาก
โอ้
เดี๋ยวก่อนคนนี้ react ใหญ่มาก
ช่วยมันจะได้ดูแบบ support
เขาจะจุด เขาจะจุดพลุเป็นชื่อพีพีบิวกิน
ใช่
เป็นผู้แบบไหน
เป็นพลุที่แบบรักโลก
อ่า
เขาทำการบ้านมานะ
อ่า ได้เลย
เอาพูดถึงการเขาดาวน์แล้วเขาดาวน์ด้วยกันมากี่ปีแล้วลูก
4 ปีแล้ว
ถ้าเป็นงานนะครับ
ใช่
4 ปี
4 ปีทำงานด้วยกันมาก็ตลอดเนาะ
ครับผม
ถ้าไม่เป็นงานล่ะคะเขาจะไม่
ก็หลายหลายครับ
จริงปะเนี่ย
อย่าให้พูดดีกว่า
พูดเลยพูดเลย
เพราะว่าเขาจำไม่ได้หรอก
แล้วเราอ่ะแล้วเราจำได้ไหม
ผมจำได้แม่นทุกโมเมนต์
กี่ปีคะถ้าไม่เป็นงาน
อะไรนะครับ
ถ้าไม่เป็นงานกี่ปีคะเขาดาว
เขาจำไม่ได้หรอกเขาจะไปจำได้ยังไง
7 ปี7
บิวกินบอกว่า
ปี
บิวกินบอกว่าจำได้ลองรีวิวสัก moment หนึ่งที่ประทับใจช่วงเวลาที่ผ่านมา
เขาเคยทะเลาะกับหนูวันเขาดาว
มันเกิดอะไรขึ้นลูก
มันเป็นแบบว่าตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย จำไม่ได้
อ่ะ
ลืมไปแล้ว
สัมภาษณ์เริ่มไม่สนุกแล้วยังไงต่อเลย
เอ่อ
แซวแซวครับ
ก็พี่ว่าจริงๆแบบทุกๆครั้งที่แบบได้มาเขาน์ดาวน์ด้วยกันดีกว่าก็เหมือนแบบได้เริ่มต้นปีใหม่ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจทุกครั้งที่มีเขาแบบร่วมเขาน์ดาวน์ด้วยทุกปีอะไรอย่างเงี้ย เออซึ่งไม่แน่
ไม่พอหลายครั้งหลาย
ก็โอเคขอบใจขอบใจ
เออ
หลายคนบอกว่าถ้าเขาดาวกันปีหนึ่งแล้วมันจะอยู่ตลอดไป
อืม
แล้วดูมองตากันละ
ตลอดตลอดไปเราไม่รู้ แต่ว่าจะอยู่ตรงนี้ค่อนข้างตลอด
อ่า
คอย support คอย support
เขาแพรวพราวเนาะ
อะไรนะ
วันนี้เขาแพรวพราวเนาะ
นั่นน่ะสิวันนี้เอาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเตรียมเข้าสู่ปีใหม่ก็พูดอะไรดีๆ positive แบบนี้เราก็ได้รับพลังงานดีๆตั้งแต่ต้นปีเพราะปีหน้าเราสองคนเป็นเจเพศด้วย
เอ อ ครับ
อ๋อเหรอ
อ่า
จริงเหรอ
พร้อมกันพร้อมกันเตรียมรับมือยังไงบ้าง
ใช่ครับพร้อมกันครับ
รับมือยังไงบ้าง
เตรียมรับมือยังไงบ้าง ทำบุญเยอะๆไปไม่ถูกเลย
อ่า
ไหว้กี่วันแล้วลูกไหว้กี่วันแล้วไหว้กี่วันแล้ว
อะไรนะครับ ไหว้กี่วัดแล้วก็ค่อยๆไหว้มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบ ไปแบบล่าสุดไปเชียงใหม่ก็ไปไหว้พระมาอะไรอย่างเงี้ยอยู่กรุงเทพบ้างบางทีแบบคุณแม่อยากไปพี่ก็พาไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ส่วนตัวมีความกังวลกับเรื่องพวกนี้ยังไงบ้าง
ส่วนตัวจริงๆพี่ว่า จริงๆเราก็ควรจะ concern ทุกๆก้าวในชีวิตนะครับหมายความว่าเราก็ควรจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออเราควรจะ ก็เขาเรียกว่า
รอบคอบ
concern รอบคอบเราควรจะรอบคอบกับการใช้ชีวิตอยู่แล้วครับผมในทุกๆวันครับ
กินแล้ว
ก็จริงๆคล้ายๆกันนะครับเพราะผมรู้สึกว่าหมายถึงว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนก็จะต้องเจอแล้วก็ต้องผ่านมันไปเนาะผมว่ามันก็อาจจะเป็นปีที่ดีหรืออาจจะไม่ดีหรืออะไรยังไงก็ตามเราก็ อาจจะก้าวกับมันอย่างดีที่สุดเตรียมตัวให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ว่า
มีเรื่องไม่ดีเข้ามาแล้วก็แบบถ้าเราผ่านไปได้ก็เป็นบทเรียนแล้ว
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราอยู่ช่วยกันเป็นเจเพศ
แต่เราแซวว่าอยู่คู่กันอย่างนี้มีการผูกดวงกันไปกันไหม
ไม่
แม่แดง
เราดวงไม่ถูกปะเนี่ย แม่เธอขอดวงฉันไม่ทำไม
ฮะ
แม่เธอขอดวงฉันไม่ทำไม
ก็เธ
อันนี้
อจะขอดูดวงไง
อันนี้เรื่องจริงหรือไปเรื่อย
เขา จริงพี่เขาเป็นคนชอบดูดวงครับชอบ
อ่า
ดูบ้างอะไรเงี้ยครับ
ดูดวง ดูบ้างนี่คือแหมถี่ไหมดูบ้าง
ช่วยเครียดดูบ่อยๆ
<laughs>
เพื่อดวงเปลี่ยน
ตอบก่อนแม่เอารวมไปดูเพื่ออะไร
ก็
เขาก็ปรึกษาคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมเขาเลยบอกว่าเอามาสิเดี๋ยวคุณแม่พาดูให้
ศึกษา อะไรเงี้ยใช่ครับ
เราก็อยู่ด้วยกันตลอดไปก็ปังๆเรื่อย
โอ้ขอบคุณครับ
ปังปังขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆอวยพรปีใหม่ให้แฟนๆหน่อยค่ะ
ก็ Merry Christmas and Happy New Year นะครับผมผ่านคริสต์มาสไปแล้วกันในตอนนี้ก็ New Year ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วกันไม่ว่าสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเป็นพรที่ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ปีหน้าคิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะครับผมทำอะไรก็รอบคอบปลอดภัยครับผมแล้วก็ใครที่ไปเที่ยวอยู่ก็เดินทางปลอดภัยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ บิวกิ้น ขอโทษค่ะ
อวยพรก่อนอวยพร
รอแม่หนึ่ง
ก็ Happy New Year นะครับผมทุกคนก็อย่างที่บอกนะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความสุขมากนะไม่ว่าจะใช้ชีวิตอะไรยังไงก็ขอให้มีความสุข enjoy แล้วก็สมหวังในทุกเรื่องนะครับขอให้ปีหน้า
ครับ
2024 เป็นปีที่ดีของทุกคนครับ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ